ถ้าให้พูดความรู้สึกถึงพี่ณรงค์ฤทธิ์เลยนะคะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยรู้จักพี่เขาตั้งแต่ตอนที่สัมภาษณ์งานนะคะ เมื่อปี 52 นะคะ พี่เขาเป็นคนสุดท้ายที่ยังอยู่ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ แล้วก็พี่เขา ได้สัมภาษณ์เข้ามานะคะ ซึ่งคำพูดที่บอกกับพี่เขาในวันนั้นนะคะ ก็คือว่าหนูจะตั้งใจทำงานนะคะ มันทำให้ ทุกครั้งที่หนูรู้สึกแบบเหนื่อยหรือรู้สึกไม่ขยันนะคะ ก็จะนึกถึงความรู้สึกย้อนทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องย้อนกลับไปที่จุดเดิมว่าหนูเข้างานมาเพื่ออะไรนะคะ ก็เลยอยากขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่ เป็นเหมือนคนดึงสติหนูนะคะ ทุกครั้ง ที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะ พอต่อมา พอเข้ามาที่ พอเริ่มงานวันแรกนะคะ ก็มาเจอพี่เขาที่กองแผนงานและปฏิบัติการพอมาเจอพี่เขาตอนนั้นพี่เขาเป็นรองกองอันนั้นยิ่งรู้สึกดีใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าคือตอนสัมภาษณ์งานอะทุกคนแบบหน้าบึ้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขต มุกผัวเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่มนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หน้าบึ้งหมดเลย จะมีพี่เขาอยู่คนเดียวอะที่ยิ้มนะคะ มันเลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยในที่ทำงานเนี่ยอย่างน้อยก็มีหนึ่งคนนะคะ ที่เขาแบบ ใจดีกับเรานะคะ แล้วเรากล้าที่จะเปิดใจที่จะคุยกับเขา ก็เลยเป็นทุกครั้งเนี่ยที่เวลาเรารู้สึกมีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เรากล้าที่จะไปปรึกษาไปขอคำแนะนำนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็จะมีแนวคิดที่แบบคิดมารอบด้านเลยอะรอบแบบรอบเลยจริงๆนะคะ ว่ามองมุมนั้นมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยว่า เออว่ะเอ้ยพี่คนนี้แม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นนะคะว่าพี่คนนี้แม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ย พอมาวันเนี้ยวันที่แบบเฮ้ยพี่เขาจะไม่อยู่กับที่ไฟฟ้าแล้วอะจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบก็ไม่เป็นไรเว้ยเราคือความสัมพันธ์พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ที่เรารู้จักกันมันไม่ได้จบแค่ ในรั้วของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแต่จริงๆเรายังสามารถติดต่อสื่อสาร อะไรกันได้ตลอดนะคะ ก็เลย จริงๆอยากจะบอกนะคะว่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ เป็นคนที่แบบที่มอบแนวคิดนะคะมอบประสบการณ์นะคะแล้วก็ ให้คำชี้แนะ หนูนะคะในทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็ วันนี้วันสุดท้ายนะคะหนูก็ยัง จะพูดคำเดิมนะคะว่า หนูจะตั้งใจทำงานนะคะให้ดีที่สุดนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักพี่นะคะแล้วก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ
พูดถึงผู้จัดการสมเจตนะครับ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับถ้าทำอะไรแล้วแกก็จะทำให้ถึงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆแกก็จะทำให้สำเร็จนะครับ เข้ากับลูกน้องได้ทุกระดับชั้นเลยนะครับส่วนจะฝากถึงอะไรกับผู้จัดการนะครับ ก็อยากจะฝากให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ชีวิตหลังเกษียณมีความสุขมากนะครับ ก็มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับผู้จัดการนะคะ คือผู้จัดการแกเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ แล้วก็มีอัธยาศัยดีเป็นกันเองกับทุกๆคนนะคะ งานกับแกก็สนุกดีค่ะ มีความสบายใจพูดเล่นอะไรกันคุยได้ทุกเรื่องค่ะ ส่วนที่อยากจะฝากเหรอคะ ก็น่าจะเป็นหลังเกษียณไปแล้วก็ให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้มีความสุข ถ้าว่างๆก็ มาเยี่ยมเยียนกันบ้างและซื้อขนมมาฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
การทำงานร่วมกับพี่นิวัฒน์ศักดิ์สกุลนะครับวสก10หรือวิศวกรระดับ10ของการไฟฟ้าส่วนภาคบางน้อยเนี่ย ท่านก็ทำงานด้วยความขยันนะครับมีความรู้ความสามารถเป็นมิตรกับทุกคนนะแล้วก็ใจดี ให้คำปรึกษากับน้องๆความเป็นกันเองแล้วก็ช่วยเหลือ น้องๆได้มากในเรื่องประสบการณ์การทำงานอยากจะฝากถึงพี่นิวัฒน์ศักดิ์สกุลนะครับที่ท่านจะเกษียณไปแล้วเนี่ยก็ขอให้ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงก็ไปทำงานที่ตัวเองรักในวัยหลังเกษียณเช่นเช่าพระนะครับก็เนาะ งานที่ถนัดของแกนะครับครับก็ขอขอบคุณมากๆครับ
ความรู้สึกที่มีต่อพี่นิวัฒน์นะครับหรือพี่หมูก็ตั้งแต่เข้ามาทำงานเป็นน้องใหม่เนี่ยได้สัมผัสได้ร่วมงานกับพี่เขานะครับพี่เขาก็เป็นคนที่ให้ความรู้กับเราปรึกษาในเรื่องแนวทางการทำงานมาโดยตลอดพี่เขาก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอารมณ์ดีสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่นิวัฒน์ที่ดูแลน้องคนนี้มาตลอดขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ
กล่าวถึงพี่นิเศษนะครับ ก็ผมก็เจอแกก่อนที่ย้ายมาลำลูกกานะครับช่วงสมัยอยู่บางกะดีบ่อยๆนะครับ ในการไปประชุมอบรมสัมมนาต่างๆนะครับรวมทั้งประชุมชมรมวิศวกรประชุมผู้ไฟรายใหญ่อะไรต่างๆนี่จะเจอแกบ่อยมากแกเป็นคนที่ friendly น่ารักนะครับ แล้วก็เป็นคนที่น่าเข้าหานะครับ แกอารมณ์ดีนะครับ แล้วก็ พอผมย้ายมาเป็นผู้บัญชาที่ลำลูกกานะครับ ก็ แกเป็นคนที่ให้เกียรติผมค่อนข้างจะสูงมากเลยแล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกคนนะครับแกแบบค่อนข้างจะให้เกียรตินะครับเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะครับเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมากนะเป็นยิ่งอย่างของน้องๆทุกคนเลยรวมทั้งผมด้วยนะครับผมค่อนข้างจะ เคารพนับถือแกมากเลยนะในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยทำให้ผมก็มาเป็นแบบอย่างเลยมันทำให้คนกล้าเข้าหากล้าเข้ามาคุยนะครับ แกจะมีน้องๆรักเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานนะครับในเรื่องของ การมอบหมายงานต่างๆเนี่ย detail นี่ไม่ต้องไปดูเลยนะครับเพราะว่าแกค่อนข้างจะละเอียดนะแล้วก็รอบคอบแล้วก็ส่งงานค่อนข้างจะเป๊ะนะครับไม่ค่อยมีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลยนั้นเพราะว่าแกเป็นวิศวกรนะเพราะว่าการแกมีอะไรอยู่แล้วแหละมันมีประสบการณ์ค่อนข้างจะสูง ฮะก็สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงพี่นักเกษตรนะครับก็ ถ้าเกษียณแล้วอย่าลืมพวกผมนะครับอย่าลืมน้องๆนะครับน้องๆก็รักคิดถึงพี่กันทุกคนนะครับหลายๆคนก็คิดถึงพี่นะครับ มากินกาแฟมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่นะมากนะครับที่ทำงานให้กับคฟค.มาจนอายุ60นะครับขอบคุณมากครับพี่
สำหรับพี่วรพจน์มีโพนะครับได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานเมื่อวันที่ 1 มีนาคมนะครับ 2524 ประจำที่การไฟฟ้าผักไห่นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง วิศวกรระดับ 5 ที่ไฟฟ้าอำเภอพระบาทนะครับอำเภอพระพุทธบาทนะครับ และก็ได้รับความไว้วางใจนะครับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าแผนกปฏิบัติการ แผนกวิศวกรรมและการตลาดนะครับแล้วก็หัวหน้าแผนกมิเตอร์นะครับ และล่าสุดเมื่อปี 2562 นะครับ ท่านก็ได้ย้ายมารับดำรงตำแหน่งเป็นวิศวกรระดับ 9 นะครับประจำการไฟฟ้าบ้านหินกองเมื่อมาอยู่ไฟฟ้าบ้านหินกองนะครับ ทางพี่วรพจน์เนี่ยก็ได้ช่วยงานหลายๆด้านนะครับของการไฟฟ้าบ้านหินกองสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดวัตภัยนะครับก็มีส่วนร่วมที่จะคลี่คลายสถานการณ์นะครับแล้วก็ มีส่วนร่วมในการทำ กิจกรรม Green Office นะครับซึ่งทำให้สามารถผ่านการตรวจประเมินไปได้ด้วยดีนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับกับผมก็ขอแสดงมุทิตาจิตนะครับหลังจากพี่วรพจน์นะครับเกษียณอายุราชการแล้วก็ขอให้ท่านนะครับ มีความสุขกับครอบครัว มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ มีอายุยืนยาวไปอีกหลายๆปีนะครับก็ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่วรพจน์นะครับที่ได้วิริยะอุตสาหะปฏิบัติงาน กับการไฟฟ้าภูมิภาคมาจน 40 ปีก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับขอกราบสวัสดีครับ